เรื่องนี้เราเองก็เห็นว่า สิ่งที่ควรจะแก้ไข นั่นก็คือเรื่องอำนาจของปปช.ที่จะต้องมีการถ่วงดุลกัน เพราะดุลพินิจของปปช.เนี่ยนะครับ ในกรณีไม่สั่งฟ้องกรณีไม่ชี้มูลเนี่ย หนักยิ่งกว่ากรณีการชี้มูล การชี้มูลเนี่ยเขาไปร้องกับศาลอื่นได้ แต่กรณีไม่ชี้มูลเนี่ยนะครับคดีจบเลย ผมยกตัวอย่างเช่นคดีการสลายการชุมนุมเนี่ยนะครับ ความตายร่วม100 ศพบาดเจ็บ 2,000 เนี่ย ถ้าให้ปปช.พิจารณาปปช.เนี่ยนะครับ ไม่ชี้มูล นะครับ ว่า นะครับ มีการกระทำความผิดคดีก็ไม่ถึงศาลฎีกาภายในคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง จบลงตรงขั้นปปช.เลย นี่ไงครับ ว่าที่บอกว่าปปช.ไม่มีอำนาจแต่ความจริงปปช.มีอำนาจล้นฟ้าล้นแผ่นดิน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การใช้ดุลพินิจชี้มูล มีขั้นตอนไปต่อสู้ได้ ไม่ชี้มูลเนี่ยนะครับอำนาจยิ่งมากกว่า ในการปล่อยคดีต่างๆมันจบลงโดยไม่มีใครทำอะไรได้ จะเห็นได้อย่างชัดเจนเนี่ยนะครับคดีทุจริต700,000 ล้านปรสเนี่ย หลังจากเนี่ยนะครับวันที่30พฤศจิกายนอีก5 วันข้างหน้านี้ ไม่มีใครสามารถดำเนินการอะไรได้แล้ว เพราะปปช.เนี่ยนะครับใช้ดุลพินิจ ไม่รับพิจารณา1เรื่อง นะครับ และก็ไม่ฟ้อง3เรื่อง และไอ้ที่ฟ้องเนี่ยนะครับความผิดก็เล็กน้อย นักการเมืองรอดหมด ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยนะครับนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคณะรัฐมนตรี นะครับการเนี่ยนะครับชี้มูลว่าไม่มีความผิดเนี่ย หรือว่าชี้ว่าไม่มีมูลเนี่ยนะ อำนาจเนี่ยนะครับมากกว่าชี้มูลอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับทั้งขึ้นทั้งล่อง เป็นอำนาจของปปช.นะครับชนิดที่ไม่มีใครจะไปทัดทานอะไรกันได้ กรณีของข้าราชการให้ออกจากชี้มูลต้องออกจากราชการไปก่อน และไปฟ้องหาความเป็นธรรมข้างหน้า ก็ส่วนใหญ่ได้ความเป็นธรรมกลับคืนมา แต่กรณีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความหายนะของประเทศ ไม่ชี้มูล คดีจบลงตรงนั้นเลย นะครับทำไมเนี่ยนะครับไม่นึกว่า ถ้าคิดจะพิจารณาแก้ไขกฎหมายนั้น อำนาจหน้าที่ส่วนนี้เนี่ยนะครับ มันควรจะให้อัยการ เขาร่วมพิจารณาด้วยในกรณีไม่สั่งฟ้อง กรณีสั่งฟ้องเนี่ยครับส่งให้อัยการ แต่กรณีไม่สั่งฟ้องเนี่ยนะครับ อำนาจของตัวเองเสมือนหนึ่งว่าเป็นคำพิพากษาศาลฎีกาจบลงตรงนั้น ยกฟ้องจบข่าว เพราะฉะนั้นการถ่วงดุลอำนาจของปปช.นั้น มันจึงไม่เกิดขึ้น ยิ่งเนี่ยนะครับอยู่กัน9 ปี โอ้โหยาวนานหงำเหงือก ไม่มีใครไปตรวจสอบอะไรกันได้ แล้วกฎหมายก็เปิดช่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราเองเนี่ยนะครับเมื่อมีความเข้าใจว่า คนเหล่านี้เป็นปุถุชนรักโลภโกรธหลง ไม่ได้เป็นพระอรหันต์ นะครับ ที่จะปฏิบัติตน โดยไม่มีความรู้สึก ซึ่งกิเลสดังกล่าว แต่นี่เขาเป็นมนุษย์ที่เต็มไปด้วยกิเลส และกติกาก็เป็นเช่นนี้และก็ความเป็นปุถุชนนั้นเป็นองค์ประกอบเดียวกัน เห็นไหมครับว่าความหายนะเนี่ย มันจึงเกิดขึ้น อย่างชัดเจน คดีทุจริตชัดเจนนั้น เราเสียดายว่าที่ปล่อยให้คดีขาดอายุความนั้น ไม่มีหน่วยงานใด ที่จะไปถ่วงดุลกับปปช.ไม่สั่งฟ้องอำนาจนี่นะครับเบ็ดเสร็จ เสมือนว่าเป็นคำพิพากษาศาลฎีกา ชี้มูลเป็นขั้นตอนต่อไป ข้าราชการออกจากราชการเอาไว้ก่อน นะครับแล้วค่อยต่อสู้จนได้กลับเข้ามารับราชการโดยส่วนใหญ่ และเทียบนะครับคดีเนี่ยนะครับ ข้าราชการได้กลับมารับราชการเป็นจำนวนมากกว่าไม่ได้รับกลับคืนมา แต่ความเสียหายในชีวิตนั้นเกิดขึ้นมาแล้ว เพราะไม่มีการถ่วงดุลกันใดๆให้เกิดขึ้น ต่อมาครับ ผมเองก็เห็นว่า คดีเนี่ยนะครับที่มีเป็นจำนวนมาก ที่ปปช.เนี่ยนะครับ ใช้ดุลพินิจ ในการเลือก ว่าจะหยิบยกเรื่องใดมาพิจารณาก่อน ตามที่ได้พูดกับท่านทั้งหลายนั้น การใช้ดุลพินิจอันนี้แหละครับ ซึ่งเป็นดุลพินิจที่เป็นปัญหา เพราะว่าถ้าเป็นเรื่องของอีกซีกหนึ่ง การไม่หยิบยกขึ้นมาพิจารณา และปล่อยให้คดีขาดอายุความ ดังเช่นการทุจริตขายยางของกระทรวงพาณิชย์เป็นต้น นี่ยิ่งเป็นปัญหาใหญ่ แต่ไม่มีการเนี่ยนะครับ ให้อำนาจใครเข้าไปดำเนินการ ถ่วงดุลกับปปช.ได้การเลือกเรื่องเนี่ยนะครับ หยิบยกเรื่องก่อนหลัง นะครับเรื่องบางเรื่องเร่งรีบ เรื่องบางเรื่องเนี่ยนะครับเจตนาดึงเอาไว้ นี่ก็เข้าข่ายเนี่ยนะครับการเลือกปฏิบัติหรือว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบแล้ว เพราะฉะนั้น ผมเองก็เห็นว่า แค่ประเด็นนี้นี่นะครับ เราก็เข้าใจว่าการคอร์รัปชันซึ่งอำนาจนั้นเป็นอย่างไร คือการเลือกปฏิบัติ เรื่องการจำนำข้าวกับการประกันราคาข้าว และไปทุจริตในการระบายข้าวกันนั้น ก็ชี้ให้เห็นได้อย่างชัดเจนว่า ไอ้เรื่องทุจริตโครงการระบายข้าวในมาตรการประกันราคาข้าวนั้นเกิดขึ้นมาก่อน แต่ปปช.หยิบเรื่องการจำนำข้าวที่มาทีหลัง ขึ้นมาพิจารณาดำเนินการกันก่อนนั้น ถามว่าปปช.ได้ใช้ดุลพินิจอะไร ไอ้ดุลพินิจเนี่ยนะครับมันก็เป็นปัญหาแล้ว ว่าปฏิบัติชอบหรือเลือกปฏิบัติหรือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ อำนาจที่มันมีอยู่เนี่ยนะครับเราเองก็เห็นว่า มันมีมากมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราต้องคิดเวลานี้ ที่ผมไม่แน่ใจว่าคณะกรรมการ นะครับที่จะคิดเรื่องการปฏิรูปนั้น เราต้องลดอิทธิพล นะครับและต้องสร้าง การถ่วงดุลอำนาจระหว่างกัน ในการที่จะมีการตรวจสอบ ซึ่งกันและกัน เป็นการถ่วงดุลอำนาจซึ่งกันและกัน ในการทำหน้าที่ สิ่งเหล่านั้นเนี่ยนะครับ จะเป็นประโยชน์ที่มากกว่า เพราะฉะนั้น ผมเองมีความเห็นว่าการเสนอขอแก้ไขนะครับพระราชบัญญัติปปช.นั้น ทั้งที่เนี่ยนะครับไม่ถูกกาลเทศะ เพราะว่ารัฐธรรมนูญกำลังจะร่าง กฎหมายปปช.เป็นกฎหมายลูก ซึ่งควรจะรอเนี่ยนะครับให้กฎหมายแม่พิจารณาให้แล้วเสร็จแล้วจึงเนี่ยนะครับจะมาแก้ไขกฎหมายลูก เนื้อความเนี่ยนะครับที่เสมือนหนึ่ง นะครับว่ามีมาตรการที่เข้มข้น และก็จริงจังต่อการปราบปรามการทุจริต ทั้งที่ในโลกแห่งความเป็นจริงนั้น อำนาจของตัวเองก็มีล้นฟ้าล้นแผ่นดินอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าการปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองต่างหาก ที่ประชาชนไม่มีความสบายใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมันไม่ได้อยู่ที่กติกา มันชี้ได้อย่างชัดเจนนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นว่า ไม่นับเนี่ยนะครับที่จะแก้ไขเนี่ย นะครับกฎหมายเดิมกำหนดเฉพาะระหว่างการดำเนินคดีไม่ครอบคลุมนะครับถึงขั้นศาล เรื่องอายุความ แก้ไขไม่นับช่วงหลบหนีคดีนะครับ รวมในอายุความในทุกขั้นตอน ฟังก็ดูเหมือนว่าจะดีครับ แต่คดีที่นะครับ ที่อยู่ในสภาพการปกติ แล้วปปช.ไม่สามารถดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในอายุความ เป็นความผิดของใคร หรือคดีเนี่ยนะครับ ที่ การใช้ดุลพินิจเลือกก่อนหลัง แล้วสร้างความเสียหาย ให้กับประเทศ เป็นความรับผิดชอบของใคร เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเจตนาก็รู้ว่ากำลังคิดอะไรอยู่ ใครเองก็เห็นนะครับว่าไม่นับอายุความช่วงที่หลบหนี และขณะเดียวกันนั้นนะครับ ก็มานับนะครับ อายุความ เฉพาะเนี่ยนะครับ ที่ปรากฏตัว คืออายุความนั้นนะครับพูดง่ายๆว่าจะไม่มีในคดีที่นะครับผู้ต้องหาไม่มีอยู่ ก็รู้เจตนาแต่อย่างชัดเจนแต่กรณีที่มีผู้ต้องหาอยู่ และปปช.ปล่อยคดีขาดอายุความ ความรับผิดชอบเป็นของใคร และคดีเนี่ยนะครับที่คนไทยเขาเห็นความผิดทนโทษเนี่ย และปปช.เนี่ยนะครับไม่ชี้มูลว่าเขากระทำความผิดเนี่ย จะให้มีการดำเนินการเนี่ยนะครับกับปปช.กันอย่างไร ผมเองอยากจะแลเห็นอย่างนั้นด้วยเช่นเดียวกันเพราะนั่นคือความเสียหาย แต่เอาเรื่องนี้เข้ามากลบเรื่องนี้นะครับที่เป็นอำนาจของตัวเองและปล่อยจนกระทั่งคดีขาดอายุความก็มีเลือกคดีก่อนหลังเนี่ยนะครับมีผลประโยชน์ในทางความรู้สึกอย่างชัดเจนในทางการเมืองอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ประเด็นหัวข้ออื่นเดี๋ยวพบกันใหม่ในช่วงที่2ครับพักกันสักครู่เดียว ประเด็นที่2ครับที่ปปช.ให้มีการแก้ไขกรณีแจ้งบัญชี ทรัพย์สินเท็จปกปิดห้ามเล่นการเมืองตลอดชีวิตจากเดิมถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง5 ปี ถ้าปปช.เนี่ยนะครับเมื่อเสนอเนี่ย ในมาตรานี้ แทนที่ว่าตัวเองนั้น จะได้แสดงความใจกว้าง ในเรื่องของการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชัน ก็บัญชีทรัพย์สินของตัวเองเนี่ยใครตรวจสอบไม่ได้เพราะไม่รู้ เพราะว่า เดิมเนี่ยนะครับในพรบฉบับนี้เนี่ย ต้องเสนอบัญชีของกรรมการปปช.ไปยังประธานวุฒิสภา ซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะครับเป็นประธานสนช.เนี่ย แล้วก็ปิดผนึกเอาไว้ ไม่มีการไปเปิดให้กับสื่อมวลชนประชาชนได้ดูแบบนักการเมือง ทั้งที่องค์กรอิสระอย่างปปช.จะต้องมีความสะอาดมากกว่าคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองซีกใดก็ตามนั้น เขาจะได้ตรวจสอบ นะครับถึงสถานะที่แท้จริง แต่ตัวเองเนี่ยนะครับขยายอำนาจดูเสมือนหนึ่งว่า นะครับแสดงออกในการปราบปรามการคอร์รัปชัน แต่ไม่ได้ใช้กระจกเงาส่องสะท้อนตัวเองว่า องค์กรของตัวเองนั้นใครสามารถตรวจสอบกันได้บ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ จะตัดสินเนี่ยนะครับ ตัดสิทธิ์ทางการเมืองกับนักการเมือง ชาตินี้หรือจะตัดข้ามไปชาติหน้าก็ตามเถอะครับ แต่เอากันเป็นว่า ถ้าปปช.เองนั้น ยังไม่เปิดเผยทรัพย์สินของตัวเองในที่สาธารณะ แล้วมันจะมีความสง่างามอะไร ประเด็นต่อมาครับ การแก้ไขนะครับเรื่องการเปิดบัญชีทรัพย์สินข้าราชการ นักการเมืองอื่นข้าราชการการเมืองอื่นและผู้บริหารท้องถิ่น ที่เดิมเปิดเผยเฉพาะนายกรัฐมนตรีสสสว ก็คือเพิ่มผู้บริหารส่วนท้องถิ่นอะไรกันมาแต่ทำไมไม่คิดจะเพิ่มปปช.บ้างครับ หรือองค์กรอิสระองค์กรอื่น อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เห็นอย่างชัดเจนทนโทษและจะเอากันแบบนี้ ทั้งที่เนี่ยนะครับตัวเองต้องแสดงเจตนาบริสุทธิ์ นะครับว่าตัวเองนั้นมีความบริสุทธิ์มากกว่าบุคคลอื่น และก็มีการตรวจสอบตัวเองได้ ตัวเองจึงมีหน้าไปชี้คนอื่นเขาได้ นะครับว่าใครสุจริตไม่สุจริตกันอย่างไร ต่อมาเนี่ยนะครับลงโทษทางวินัยข้าราชการตามที่ปปช.มีมติ แม้ต้นสังกัดเคยมีคำสั่งแล้วนะครับนี่อย่างที่ผมได้เรียนนะครับ แค่ปปช.ชี้มูลก็ต้องออกจากราชการแล้ว และเขาก็ไปร้องต่อศาลอื่นกระบวนการยุติธรรมตามขั้นตอนต่อไป และส่วนใหญ่นี่นะครับเขาก็ชนะคดี ต่อมาครับ กำหนดบทลงโทษเจ้าหน้าที่รัฐเรียกรับสินบนสูงสุดถึงประหารชีวิต ผมเองก็เห็นว่า นะครับมาตรการต่างๆเนี่ยนะครับที่ แสดงความเห็นกันมานั้น และจะนำเสนอ ไปยังสนช.นั้น ก็ดูเสมือนหนึ่ง นะครับว่าตั้งใจปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชัน เจ้าหน้าที่รัฐนะครับเรียกรับเงินต้องโทษประหารชีวิต แต่เราเนี่ยนะครับต้องยอมรับความเป็นจริง ว่าตลอดระยะเวลาการทำหน้าที่ของคณะกรรมการปปช.นั้นเนี่ย ได้สร้างความสบายใจอย่างแท้จริงให้กับประชาชนบ้างแล้วหรือยัง พวกเราเองนั้นเนี่ยนะครับไม่ได้เรียกร้องนะครับ ให้ใครเป็นโดยเฉพาะไปทำหน้าที่ เป็นปปช.แต่พยายามส่งเสียงมาโดยตลอด